ต่อไปเป็นการทดสอบการใช้งานคำสั่ง yum build deb ร่วมกับการ build package เราจะทำการทดสอบ package Nginx source RPM ให้เรา search ใน Google นะครับ เราจะเห็นลิงก์แรก กดในลิงก์แรกเข้าไปนะครับ เราต้องการใช้เวอร์ชัน7 นะครับ ไม่ได้ใช้เวอร์ชัน6 ดังนั้นเมื่อเราเลือกในลิงก์ที่ 1 แล้วเนี่ยนะครับ ให้เราทำการสลับตัวโฟลเดอร์ครับเราขอเป็นเวอร์ชัน7ครับเราต้องการ source ไฟล์ที่เป็น srpm นะครับ ไม่ใช่ที่เป็นตัว rpm ปกตินะครับ ถ้าเป็นx86 อย่างนี้ก็คือไม่ต้อง build นะครับ ติดตั้งได้เลย เราทดสอบการ build เราก็เลยต้องไปเอา source มานะครับ ให้เราคลิกขวา copy link location นะครับ ผมสร้าง directory ขึ้นมา test directory download นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดเรียบร้อย ให้สังเกตสักนิดนึงนะครับ ในโฟลเดอร์นี้นะครับ ในโฟลเดอร์ที่เป็น /root คือ home ของ root เนี่ย ยังไม่มีโฟลเดอร์ rpm build นะครับ ยังไม่มีโฟลเดอร์ rpm build เมื่อเราใช้คำสั่ง rpm -i ก็คือติดตั้ง package ที่เป็น source แล้วเราไปที่ root directory นะครับ เราจะเห็นว่ามีโฟลเดอร์สร้างขึ้นมาก็คือโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า rpm build ลองใช้คำสั่ง tree ถ้ายังไม่มีคำสั่งนี้ ขอให้ผู้เรียนทำการติดตั้งคำสั่ง tree ให้เรียบร้อยนะครับ ผมใช้คำสั่ง tree แล้ว rpm build หลังจากที่ติดตั้งนะครับ เราจะเห็นว่ามี source file ให้กับเรา และมี spec file มาให้กับเรานะครับ นี่คือส่วนที่เราได้จากการติดตั้ง มาดูในโฟลเดอร์ spec สักนิดหนึ่งครับ spec ไฟล์จะมีอยู่ไฟล์เดียวนะครับ ที่ชื่อว่า nginx spec ถ้าเรา vi เข้าไปในไฟล์นี้เราจะเห็นว่ามีเนื้อหาที่ประกอบด้วยส่วนสำคัญที่เราต้องรู้ก็คือตัวที่เป็น rpm build require build require หมายความว่าการจะ build package นี้ได้จะต้องมี package ก่อนหน้าอะไรบ้างนะครับ นี่ก็คือส่วนที่เป็นตัว build require นะครับ นี่คือที่ต้องการนะครับในการ build เราต้องติดตั้ง package เหล่านี้ให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยจะไม่สามารถที่จะ build ได้ ดังนั้นคำสั่ง yum build dev จะเข้ามามีบทบาทอย่างยิ่ง เพราะว่า yum build dev จะทำหน้าที่สร้าง package นะครับ คือไปอ่าน package ที่อยู่ในตัว Nginx spec นะครับ แล้วก็มาดูว่าในเครื่องมี package ที่ต้องการหรือไม่ ถ้ามีแล้วก็ข้ามไป แต่ถ้าไม่มี yum build dev ก็จะทำหน้าที่ติดตั้ง package ให้กับเรา พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า yum build dev เป็นตัวที่สร้าง environment ให้เราสำหรับในการ build package เป็นเครื่องมือที่ช่วยเราในการที่จะสร้าง package ต่างๆนะครับ ไปดาวน์โหลดมาจัดการอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ลองดูนะครับ ดังนั้น yum build dev ก็จะรายงานว่าต้องติดตั้ง package เพิ่ม 3 package นะครับ เนื่องจากว่าใน yum build เนื่องจากว่าในตัว spec file ของ Nginx นะครับ ระบุว่าต้องการเหล่านี้นะครับ ต้องการทั้งหมด แต่ว่าบางส่วนเราก็มีแล้วนะครับ แต่ส่วนที่เรายังไม่มีก็คือส่วนที่ yum build dev รายงานว่าต้องติดตั้งเพิ่ม 3 package นี้นะครับ ถ้าเรากด yes ก็สามารถที่จะติดตั้ง package ได้นะครับ เรากด no ไปก่อนนะครับ กลับไปดูใน test function เมื่อสักครู่นะครับ กลับไปดูใน test folder ที่เราสร้างขึ้นเพื่อเก็บ source file นะครับ ที่เป็น rpm source rpm นอกเหนือจากการที่เราสามารถสั่งคำสั่ง yum build dev บน spec เราสามารถสั่ง yum build dev ที่ตัว source file ได้เลยนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็เหมือนกันนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเหมือนกันก็คือจะไปติดตั้ง package ให้กับเราให้เรียบร้อยก่อนหน้าที่จะมีการ build จริง ดังนั้นขอให้ผู้เรียนสังเกตนะครับว่าเราสามารถใช้คำสั่ง yum build dev บน source.rpm หรือตัว spec file ได้มีผลเหมือนกันนะครับ เราก็ทำการ yes เพื่อจะยืนยันในการติดตั้ง package ก่อนหน้าที่จะมีการ build ตัว Nginx รอสักครู่นะครับ ก็รวมติดตั้งทั้งหมด 16 package นะครับ ก็คือมี 3 package ที่ติดตั้งใหม่ มี 6 package ที่ติดตั้งใหม่ dependency รวมไปถึงมี 8 package ที่จะต้องทำการอัปเกรดนะครับ yum ก็จะทำหน้าที่ติดตั้ง package เหล่านี้ให้คำสั่ง yum build dep นะครับ เป็นคำสั่งซึ่งทำให้เราสามารถที่จะ build environment สำหรับการ build package ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ และที่สำคัญคือก็จะตรวจสอบเวอร์ชันให้เราด้วยว่าเวอร์ชันที่เราต้องการในการ build แต่ละครั้งนั้นถูกต้องหรือไม่นะครับ หากในตอนนี้ไม่สามารถติดตั้งได้ เช่นอาจจะเป็นการติดตั้งจาก repo อื่นนะครับ ตัว yum build dep ก็จะรายงานให้กับเรา เราก็ต้องไปเอาตัว repo มาให้เรียบร้อยนะครับ ในการใช้งานในการเพิ่ม repository ไปเพิ่มเติม แต่ถ้าเกิดติดตั้งจาก repo มาตรฐานนะครับ เราก็สามารถที่จะดำเนินการได้ทันที ให้เราเข้าไปที่โฟลเดอร์ rpm spec นะครับ เดี๋ยวเราจะ build ตัว spec file แต่ก่อนหน้าที่จะ build spec file ด้วยคำสั่ง rpm build เนี่ยนะครับ เราจะต้องติดตั้งตัว package สำหรับผู้ที่ติดตั้งแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ติดตั้งให้ติดตั้งตัว rpm build gcc แล้วก็ตามด้วย make ให้เรียบร้อยนะครับ จะต้องมี environment 3 package นี้นะครับ อยู่ในเครื่องก่อนหน้าที่เราจะทำการ build ในไฟล์โฟลเดอร์ rpm build เนี่ยนะครับ จะจัดการแบบนี้ ส่วน spec เนี่ยจะเอาไว้สำหรับการ build นะครับ spec เนี่ยครับจะเอาไว้สำหรับการ build ส่วนที่เหลือนะครับจะเป็นซอสที่ใช้ในการ build นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องเข้าใจโครงสร้างของตัว rpm build สักนิดหนึ่ง เมื่อเรา build ตัวที่เป็น nginx spec ทบทวนก่อนหน้า build นะครับ เรามีคำสั่ง yum build dep เพื่อไปอ่านค่าใน spec นะครับ แล้วดูว่ามี package อะไรบ้างที่ยังขาดอยู่นะครับ ถ้ายังไม่ขาดก็จะรายงานว่ามีการติดตั้งครบทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราสามารถที่จะทำการสั่ง rpm build -ba แล้วก็ตามด้วย nginx spec นะครับ ระบบก็จะทำการ build อย่างราบเรียบนะครับ โดยที่ไม่ติดตัว dependency แต่ประการใด ดังนั้นคำสั่งส่วนของ yum build dep นะครับ มีประโยชน์มาก ขอให้ผู้เรียนนำกลับมาใช้งานแล้วก็ใช้ร่วมกับการ build package การ build package ถือว่าเป็นการทำให้ระบบของเรามีประสิทธิภาพสูงสุด เพราะเป็นการ build อยู่ใน environment ปัจจุบัน ด้วย kernel เวอร์ชันปัจจุบันด้วย library ที่เป็นปัจจุบัน ดังนั้นเนี่ยนะครับสำหรับคนที่ทำเซิร์ฟเวอร์ คนที่ตั้งใจจะทำเครื่องให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ก็มักจะมองไปที่การ build package ใช้เอง อย่างน้อยที่สุดนะครับ ก็ทำให้เรามั่นใจได้ว่า package ที่เรา build นั้นเป็น package ที่ clean แล้วก็มีความปลอดภัยในการใช้งาน รอสักครู่นะครับ หลังจากการ build เดี๋ยวพบกันครับ หลังจาก build เรียบร้อยนะครับ ให้ดูผลลัพธ์จากการ build ใน บรรทัดสุดท้ายนะครับ ลองดูครับ นี่คือสิ่งที่เราได้ก็คือว่าจะมี RPM นะครับ อยู่ใน architecture 86_64 คือ architecture ปัจจุบันที่เราใช้ 64 บิตนะครับ แล้วก็ได้เวอร์ชัน ที่ build ล่าสุดนะครับ อยู่ที่โฟลเดอร์นี้ วิธีการนะครับ เราก็ทำการ เข้าไปที่โฟลเดอร์ ของที่ผลลัพธ์ที่ออกมานะครับ ลองใช้คำสั่ง ls ดู โดยปกตินะครับ เราจะทำการรวบรวมแพ็กเกจเหล่านี้นะครับ แล้วเก็บไปใน local repository ของเรานะครับ เพื่อที่จะใช้งานในครั้งต่อไป ต่อไปก็จะเป็นการติดตั้งนะครับ เราก็ใช้วิธีการติดตั้ง แบบนี้ครับ yes นะครับ ติดตั้งทุกแพ็กเกจก็ yum install นะครับ rpm ก็สิ้นสุดการ build package โดยการใช้ ความสามารถของตัว yum build dep เพื่อจะอ่านค่าของ spec แล้วไปติดตั้งตัว dependency ให้กับเรา ก็ขอให้ผู้เรียนกลับไปทบทวนการใช้คำสั่งนะครับ และลองหาแพ็กเกจที่เราต้องการ build ในส่วนของที่เป็นตัว source นะครับ แล้วก็เราก็จะเห็นว่าเราสามารถที่จะ build package ขึ้นมาใช้เอง โดยไม่จำเป็นที่จะต้องไปใช้แพ็กเกจของคนอื่นนะครับ เพียงแต่ขอให้เราเข้าใจโครงสร้างของตัว RPM build เท่านั้นเอง ขอให้ทุกคนตั้งใจแล้วก็ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ขอบคุณครับ